สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้านะครับ แบบหมุนเวียนนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ผ่านมานานพอสมควรนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็เป็นขอบฟันเฟืองนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็เป็นในรูปแบบพระเศียรเล็กอยู่นะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ เหรียญปีพศนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ แต่หลายคนหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่า เหรียญรุ่นนี้ปีพศนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะปีลึกนะครับ ก็อาจจะคิดว่ามีราคานะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับ ถ้า เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ คลุกคลีอยู่กับเหรียญ เป็นประจำทุกวันนะครับ ก็ ยังสามารถได้พบเจอเองอยู่นะครับในระบบนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้คลุกคลีอยู่กับเหรียญก็ นานๆก็อาจจะเจอทีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ ราคาก็ยังไม่มีราคานะครับ ก็ ด้วยที่ว่าจำนวนการผลิตนั้นเยอะนะครับ จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้นั้นยังไม่มีราคานะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ยังสามารถได้พบเจออยู่นะครับ แต่ถ้าอนาคตต่อไปข้างหน้านะครับ ถ้า ท่านใดที่ยังไม่มีนะครับเหรียญรุ่นนี้ปีพศนี้นะครับ อนาคตต่อไปข้างหน้าผมเชื่อว่าน่าจะหายากนะครับ ก็ถ้าได้พบเจอนะครับ หรือว่ามีอยู่นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่าถ้าสะสมเพื่อความสุขเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนั้น จะมีราคาหรือไม่มีราคาก็สะสมได้หมดแล้วครับ ถ้า เรารักเราชอบในการสะสมนะครับ เหรียญปีพศนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ก็จำนวนการผลิตนั้นก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้าล้าน เก้าแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะมหาศาลเลยนะครับ ก็ทำมาจากโลหะคิวโปนิกเกิลนะครับ คิวโปนิกเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ก็ถ้าท่านใดได้พบเจอนะครับ หรือว่ามีอยู่นะครับ ถ้าชอบในการสะสมผมก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับ